จากไปลังไอ้แดงเบียร์กันจากไปลังไอ้แดงต้อยไอ้แดงต้อยไอ้แดงความเร็วไอ้ดำมันเข้ามาไอ้ดำมันเข้ามาไอ้แดงความเร็วไอ้แดงเบียร์กันจากไปลัง ไอ้ดำมันเข้ามาไอ้แดงก้าวข้างเราไอ้แดงก้าวข้างเราไอ้แดงความอ้วนก้าวข้างเรา
มันรอยที่กันต่อ
ไอ้แดงความเร็วไอ้แดงความเร็ว ไอ้ดำ
ดำต่อไปเลยดำต่อไปเลย
รวมหน้าไปลากาไปก็ไปอยู่ดำเลยลากาไปก็ไปอยู่ดำเลย ลากาแล้วไปอยู่ดำเลยนะไอ้แดงความเรือแดงเรือเมียกันจากไปลังนะไอ้แดงเรือเมียกันจากไปลังนะ
วันนี้แล้วก็อย่ามาผ่านฟังนะมาจิเกอร์
เออวันนี้ป้านปังนะมาจีก็มาจ่ายปังป้านวันนี้ป้านปุ๊กวันนี้ป้านปุ๊ก วันนี้ป้านปุ๊ก วันนี้ป้านปุ๊กนะมาจีก็ปังป้านไม่ได้วันนี้ป้านปุ๊กฮ่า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  เอาละเอาไอ้ได้เอาไอ้ละเอาแล้วได้มึงได้น้ำมึงไปได้ เอาจากไปลังไอ้แดงเบียร์กันจากไปลังไอ้แดงต้อยไอ้แดงต้อยไอ้แดงความเร็วไอ้ดำมันเข้ามา